เรื่องเล่าจากปากพระอาจารย์ต้อม ในครั้งที่ผมไปพบท่านที่ปั๊มน้ำมันจังหวัดสุรินทร์ในครั้งแรก ผมได้กราบเรียนกับท่าน และท่านได้เล่าว่า ท่านเคยไปพบกับหลวงปู่ศิลาตั้งแต่สมัยยังเล็กๆ หลวงปู่ศิลาท่านได้วิชาจากหลวงปู่ทองมามามากมาย หลวงปู่ทองมาก่อนท่านจะมรณภาพ ได้มอบตลับนวดหนึ่งตลับ และมีฟันตะกรุดทองคำดอกเล็กๆอยู่ในนั้นให้กับหลวงปู่ศิลา แต่หลวงปู่ศิลาท่านพูดน้อย ไม่ชอบอวดอ้าง ชอบหลีกเล้นความวุ่นวาย สมัยก่อนหลวงปู่ศิลาอยู่กุฏิไม้เล็กๆ พระอาจารย์ต้อมท่านก็พาคนมากราบไหว้หลวงปู่ศิลาอยู่บ่อยครั้ง ถวายเงินและปัจจัยต่างๆ ตามกำลังอย่างไม่ขาด จนหลายๆ ครั้งที่ท่านได้พบกับหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาได้ช่วยเหลือคนมากมาย ทั้งหาของที่หายและเจอเหมือนกับตาเห็น จนพระอาจารย์ต้อมถึงกับต้องยอมเลยทีเดียว ท่านได้เล่าว่าครั้งหนึ่งมีคนจมน้ำเสียชีวิต หาศพไม่เจอ ทำอย่างไรก็แล้ว ค้นหาอยู่หลายวันก็ไม่เจอ จึงไปขอพบกับหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาท่านก็บอกว่า จากจุดจมน้ำไปเท่านั้นวาเท่านี้วา ก็จะได้พบกับกองไม้ กอไม้ที่อยู่ใต้น้ำจะมีอยู่ท่อนหนึ่ง ขัดคอเอาไว้ ก็เลยไม่สามารถลอยขึ้นมาได้ คณะที่ค้นก็ไปตามที่ท่านบอก แล้วก็ค้นพบตามนั้น สร้างความแปลกใจให้ผู้อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมาก พระอาจารย์ต้อมได้ทิ้งท้ายว่า เราไม่ได้ยอมใครง่ายๆนะ ทั้งหมดประเทศเนี่ยที่เห็นมากับตาเลย เรื่องความแม่นยำปานตาเห็น เรื่องมองเห็นอดีตอนาคตเนี่ย เรื่องสำเร็จธาตุเนี่ย ยอมผู้เฒ่าผู้นี้ท่านเดียวแหละ ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ลิงก์สาธุ